ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพิมพาโชคเนาะค่ะเนาะ วันนี้แอดกับผ้าพ่อแม่พี่น้อง FC เข้ามา อยู่ที่วัดของปู่40เนาะค่ะ กลับมาตามตัวเลขตามแนวทางให้พ่อแม่พี่น้อง FC เฮาคือเก่านะคะพองวดที่แล้วของเลขของปู่กับเขานะคะ6336เนาะค่ะเนาะ กะมาตามต่องวดต่อตัวเลขให้พ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ ค่ะ เขาไปเบิ้งนะคะว่าเขาไปคุยเขาไปกราบนมัสการอาจารย์เพิ่นนะคะ ว่างวดนี้ พระอาจารย์เพิ่นจะมีแนวทางตัวใดฝากพ่อแม่พี่น้อง FC หรือเปล่านะคะค่ะก่อนเข้าไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ จะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนกับทางช่องนะคะ ก็เข้าไปกราบนมัสการอาจารย์พร้อมๆกับแอดเลยเนาะค่ะเนาะ ไปกันเลยค่ะ
เอาลงทีแรกนี่ แต่ว่า
แล้ววันนี้มาโค้งสุดท้ายเลยได้มาตัดออก
เมื่อ โค้งสุดท้ายก็เลย ควันนี้มันหน่อยลง
แล้วก็บ่เป็นหยังกันผู้รู้แล้วจังซี่นั่นเลขผู้ที่ให้ต้องวดนี้ให้ระวังให้ดีอย่าไปตัดออก
ห้ามตัดเด้
นะปูนะ เพราะว่ากันฮู้แล้วจังซี่ห้ามตัดออกอย่าตัดออก เอา อันนี้คืองวดวันที่30ที่ผ่านมาเด้อพ่อพี่น้องโซ่สำคัญว่าปูให้ตัวใด ก็มีตัวเน้นก็มี60 63 70เท่านั้นนะปู
มัน
งวดวันหนึ่ง
เรียนที่ 6 6 0 6 1 6 2 6 3
60 61 62 63แต่ว่าตัววงกลมไว้นี่คือตัวเน้นมันเนาะ
ถ้า6ไม่มามันจะมา ถ้า6ไม่มามันจะมา70ขนาด
โอ้คัน6บ่มานี่มา70เลย
งวดที่แล้ว แต่พูดซื้อเป็นก็ได้
ครับ
งวดที่แล้วเขาลงตัวนี้
ใช่ละปู
6คูณ
อ่ะ ว่างไว้นี่รถปู ว่างไว้นี่
นี่งวดที่แล้ว
นี่
เขาวงเขาลงให้ตัวนี้
หมายถึงในชุดบนมันบ่ปู
งาน
โอ้ยกา6 8ออกยังกาดร้อยได้จนนี่
เอาหกออก
โอ้ย
แบบบ่แยแส
เดี๋ยว
เสียดายเด้เนาะเหนียวไว้พี่น้องเบิ่ง
ล็อกโค้งสุดท้าย
อันนี้คือหลักฐานเท้าความให้เบิ่งวันต่อไป
อันนี้ล็อกโค้งสุดท้ายวันเขาแล้วมาเปลี่ยน เอา6 7 6 8ออกเอา39 49ใส่
ครับ
นี่เขามาเน้นตัว
ครับ
37 39 47 49ตัวงวดที่แล้ว
ครับ
เขามาเน้นตัวนี้
ที่จริงแล้วกันที่เว้าไปแล้วนะเลข
เอาซ้ำนี่ถือแล้ว
6ชุดนี่มันบ่หลายเด้ปู่
ไม่ต้องกลับความ
นั่นเห็นบ่
หกชุดก็จะว่ามันหลาย
ครับ เลข6ชุดมันบ่หลายก็ปล่อยไปจังซี่แหละเนาะโอ้ยเสียดายตัดออกเนาะแต่ว่าก็ตัดออกผู้ซื้อเพิ่นก็สิซื้อคือเก่าล่ะผู้มักเนาะ
แมน ผู้มักชุดก็ได้
ครับ ผู้มักซื้อเพิ่นก็สิได้โชคได้หมานคือเก่าหั่นล่ะ
หกตัวบ่กลับก็หลายอยู่บ่ซั่นน่ะว่าหกตัว
หกตัวบ่กลับบ่หลายดอก
เนาะ
แต่ลางคนเพิ่นกลับเพิ่นก็ยังกลับเนาะ
แต่ว่างวดนี้
เลข100ตัวตัดเหลืออยู่6นี่บ่ถือว่าบ่หลายเด้นั่น
บ่ทันได้คัดเน้นครับ
โอ้เอา
อ่า
ยังบ่ได้คัดกรองให้ว่าเอา ให้ไป นั่นซะก่อนเพราะอุ่นใจซะก่อนเนาะปู่เนาะ
แม่น
ฮะ
เดี๋ยวมันสิคัดกรองให้
ครับ
อ๋อปูสิคัดกรองให้พร้อมเลยบ่
ว่าโอ้นี่สิคัดกรองให้เลยบ่ปู่นี่
แม่น
มาจัดไปจัดไป
แม่นเนาะโชคดีตัวสันเฮา
จัดไปเลยจัดไปเลยซั่นน่ะ เอาพ่อพี่น้องถ้าจักบึดหนึงนะครับ ปู่ก็สิคัดกรองให้พร้อม ก็สิมีตัวเน้นไปพร้อมสำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ได้มาหาปู่
ปูมาสีแดงเลย สีแดง
เอาปู่นี่นะหาสีแดงบ่ได้บ่นี่
เอาสีก็ได้
ออกบ่ล่ะ เอานี่เด้อคันสิเอาสีแดงปู่ แต่ว่าสีเข้มๆสีออกดำๆทึบๆนี่ มันค่อยชัดเจน
เนาะสีดำๆเนาะ
ครับเอาสีดำๆทึบๆนี่ เรียกสีดำๆแล้วมันค่อยออกดี
เอาปากกาสีดำเนาะ
รอจะครู่นะครับพ่อพี่น้องครับ ปูกำลังหาปากกาอยู่
จะเน้น สี่คู่ เอาเน้นๆไปเลยเนาะ
เอาเทิงตัวกันตัวเน้นนั่นล่ะปูตัวกันก็เสียดายอยู่ดิคันเว้าแนวนี่
เลขล่าง
เสียดายกันไว้อยู่ดิ
ล่าง
น่ะ ครับเอา วันนี้ก็ติด6คือเก้า69ครับ
ผมกินอยู่ด้วย ใจมันอยู่ซื่อๆ
ที่หางไปเลยตัวนี้ปู
สี่หาง
หาง
จะมีอย่างนี้
แบบมันอีกจังน้อย โอ้ว่ามันงามแล้วบัดนี้ครับแล้วบัดนี้
แต่ชุดเต็มมันจะเป็นสิ
ชุดเต็ม ชุดเต็มมีอยู่จักตัวทั้งหมดปู
ชุดเต็มมันจะมีอยู่6คู่
โอ้6คู่ชุดเต็มมีอยู่6คู่เนาะปูเนาะ
แต่ว่าเราคัดเน้น
คัดเน้นไปเลยเนาะ
สองขัดออกนั้นบ่แม่น
กลับบ่ปูนี่กลับบ่
ฮะ
กลับบ่
เน้นบ่กลับ
เน้นบ่กลับพร้อม
บ่กลับ
กลับไว้ในเด้อ FC เด้อ
<laughs>
กลับเนี่ย
มันตัวก็กลับให้แล้ว
ครับผม อันนี้เรากลับ69กับ96เรากลับไปเดี๋ยวดิ กะซ้ำเอาง่ายๆซ้ำมีเลข3คู่ส่วนตัวนั่นเนาะเพราะว่ากันนะครับเพราะว่าเราต้องไปกลับอยู่แล้ว
คันสูตรเต็มมันสิเป็นจังซี่
สูตรเต็มเป็นจังซี่อ่ะ
สูตรเต็มของมัน
สูตรเต็มยับมาจักหน่อยบัดนี้
สูตรเต็มของมันกลับตัวนี้กลับพร้อม แต่ว่าเรามาเน้นตัวนี้
ตัวนี้นี่คือ79นี่บ่ปู97นี่บ่97กับ07นี่บ่ปูบ่
แม่นแม่นแม่น คันตัวเน้นมันมาสิมาจังซี่
คันตัวนี้มามาเลยกับปูเนี่ยบ่ทัน
ตัวนี้
โอ้สิมา69กับ96
แม่น มันจะมีแค่นี้
ก็ถือว่าเลขบ่หลายตัวดอกสี่หาง เลข100ตัวเนาะปูเอ้ยสี่หางบอกเลขถูกนี่ว่ามันธรรมดาเลยดิ
อันนี้ตัวล็อกมัน
ครับ
20กว่างวดบ่ทันได้หลุดดอก
ครับผม
ล็อกตัวนี้
ตัวเต็มเนี่ย
แม่น
20กว่างวดยังไม่หลุด
แม่น
ชุดเต็มมี96เด้อพ่อพี่น้องเด้อมี96มี06 16 97 07 17ครับเลข6หาง
กลับด้วย
6ชุด
มันมี6ชุดตัวกลับก็ได้
โอ้
ไอ้ตัวนี้มันจะเป็น12ชุดนะ
ครับ
ซึ่งตัวกลับนะ
โอ้หมายถึงว่าบ่ท่านให้กลับบ่ท่านเขียนตัวกลับใส่
แม่น นี่คือล็อกเต็ม
ครับผมล็อกเต็มมันเป็นอย่างนี้ สูตรล่างนะครับ ล่างนะครับ เน้นไว้เน้นล่างนะครับ เฉพาะล่างอย่างเดียว
แต่ว่าเขาเน้นไปที่7นะ
เน้นไปที่7
แม่น
ให้ว่าล่างฟัน7วันสปูเนาะ
แม่น
ที่7
7หลักหน่วยพร้อม
7หลัก
ครับ
ที่7
บ่ให้รักความ
ให้หลักความ
7หน่วย
7หน่วย
วิ่ง6กับ7
วิ่ง6กับ7
ครับผม
เขาเน้น7มาหน่วย
ครับผม
วิ่ง6กับ7วิ่ง6กับ7เน้นไปที่
6กับ7นะครับ FC ครับต้องฟังให้ดีนะฮะ6กับ7แต่ตัวเน้นคือเน้น7นะครับ เว้าไปเว้ามาเว้าไทยแล้วบัด ย่านภาคกลางเพิ่นบ่เข้าใจนะ ว่าหมาย FC เพิ่นภาคกลางก็มี ป่านนี้ตั้งแต่ได้เลขชุดนี้นี่อาจารย์ฝันดีบ่บัดนี้ปู่ฝันดีบ่
ก็ฝันปกติ
ฝันปกติ
แมน
เป็นแต่แม่นทางเฮาเดี๋ยวไปงวดนี้
แมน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 
แม่นคักกันบ่ปู่ฝันดีแฮง
แมนครับ
นั่น โอ้ย
มันจะเป็น12ชุด
นั่น
มันจะเป็นลักษณะ
คันปู่ว่าจั่งซี้ก็มั่นใจเลยคันว่าปู่ว่าฝันดีนี่คือเลยเด้
มันคันมุนเอเล่นี่แหละ มันจะเป็นมุนเอเล่
ครับ
แต่ว่าสถิติมัน งวดที่23 สถิติ
อืม ครับ สถิติ
ล่าง
23งวด
แมนสถิติ23
ครับ
แต่ว่าตัวมาจับของมันนี่901งวดที่37
โอ้ตัวมาจับ
แมน ถ้าเอาแต่ตัวเน้นมันนะ6กับ7
ครับ
นี่6กับ7มันจะเป็นงวดที่23
โอ้โหงวดที่23
901งวดที่
สำหรับสูตรนี้นะปู่เนาะสำหรับสูตรนี้เนาะ
37 แม่นสำหรับจุดนี้ งวดที่36มันจะมี6เม็ดเดียวจังว่าวงกลมให้
ครับผม
ตัวนี่มัน
ครับ
เฉพาะล่าง ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
วันนี้ก็สิคือเก่าเนาะปูเนาะซื้อน้อยล้านได้น้อยล้านเนาะปูเนาะ
แม่น ซื้อหน่อยล้านได้หน่อยล้าน
ซื้อหลายได้หลาย
ซื้อ3ล้านได้3ล้าน
สาธุ
ครับผม
กันล้านที่3บ่ขายกันล้านที่ 4มันเป็นแนวทาง
แค่ล้านที่สี่ไปเลย
เป็นแนวทางค่ะ
ครับ
ธรรมดา ว่าถ้ามันเดินต่อเนาะ
ครับผมโอ้ทุกสิ่งทุกอย่างก็
ถ้ามันเดินต่อเนื่องก็
ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นไปได้ตัวครับ
เป็นโศกของเฮา
ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ทั้งนั้น
เนาะ
มีโอกาสเป็นไปได้ทั้งนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง
เป็นมาแน่
ถือว่า ไอ FC สู่ผู้สู่คนได้โชคได้หมานนำปู่40งวดนี้ก็ได้งวดวังหนึ่งก็ ถือว่า พอได้มื่นตาอ้าปากอยู่ลางคนก็ได้โชคได้ชัยนำปู่อยู่เด้ โอ้เสียดายตัดเลขบนออกเนาะปู่เนาะ
เคลียร์ เนาะ อันละ พักกันเคลียร์เบิ่งอยู่ ถ้ากลับงวดที่แล้วมันสิกลับได้จะ
หลักหน่อยนะคุณ
36 63 36นี่ล่ะ
ครับ
มันกลับได้ตัวเดียว อันนี้หัวตาเคลียร์แล้วก็พอสัก
อื
อันนี้จะล่างอย่างเดียวครับ
ม
ล่างอย่างเดียว
อ๋อครับ
ตัวที่เน้นเขาก็เน้น ตัวที่ไม่กลับนี่แหละ
ครับ เน้นตัวไม่กลับเนาะ
เน้นตัวไม่กลับ เป็นยังคือว่าเน้นตัวที่บ่กลับมันมีหลักสิบของมันนะ หลักสิบมันบังคับไปเลย นี่หลักสิบมันตัวนี้ที่ให้ใกล้จอที่แรกเห็นบ่
ครับ
นี่หลักสิบตัวนี้ มันเลยเป็นเน้นตัวที่ไม่กลับ อันนี้ก็ให้ก็เอาไปเลยได้นี่อันเดียวกัน
อ๋อ ครับ โอ้อันเดียวกันเนาะ
แม่น ตัวเน้นเน้น6 กับ7แต่ว่าเขาเน้น
แต่มื้อนี้ให้ ครับ
0มาแห้ง นี่งวดที่37อันนี้มันงวดที่37หรอกต้องให้ก็เจ้าก่อน
ครับ โอ้ มันคนละสูตรกันบ่ปู่
มันคนละสูตรแต่ว่าเฮามาซ้อนกันเมื่อซ้อนกันได้ครับแล้วสิเด่นที่07เห็นบ่
ครับ
หั่นน่ะ
อืม มันชนอยู่07นั่นล่ะมึงเนาะ
นี่แม่น มันจะมี07ตัวนี้
คันตัวใดชนนี่เอาเป็นตัวเด่นรถบ่ปู่เฮ็ดจังได
แม่นเด่นได้
อืม
วงได้
ครับ
แต่ว่า7นี่ มันก็ไม่แห้งคือกันเลยมันยึดใส่ตัวนี้มันจะมา07ตัวนี้ล่ะ
ครับ ครับผม
แม่นให้วง
อืม
เฮากับมันท่านในวง
อืม
วงกับซ้ำวง เขียนมันเกินแล้วก็ว่า
ครับ
มันสิมาตรงกันกับ07ตัวนี้ก็ งวดที่37ยังไม่หลุด
อืม
นะ
ครับ
ตัวนี้ งวดที่36ก็ยังไม่ทันได้หลุดเป็นงวดที่37ที่
อืมครับ อ่ะ
มันจะมาสิ
ชัดเจนครับชัดเจน
แต่ว่า ตัวใหญ่มันนี่ ใน12คู่นี่ งวดที่23
อืม ครับผม เอา ก็ถือว่า
มันหลายๆสูตรมันก็สิมาส้นกันที่07นี่ละไม่แห้ง
ครับผม
ตัวร่องมันคือ97ถ้าสองตัวนี่ตัวไม่แห้งบ่มามันจะ6996เลย
อืม
นี่ละตัวนี้
เอาจังซี่
คืองวดที่แล้วคืองวดที่ผ่านมา มันเป็นลักษณะเดียวกันกับ63336นะมันแบบนั้นล่ะงวดนี้เลยกลับให้ความเลย
ครับผม อืม
มองเดียวกันจุดเดียวกันพร้อม นี่ล่ะ
ครับผม
งวดที่แล้วเขาเป็นมั่นใจที่60เนาะ
ครับ
60 60 70ไม่ต้องกลับตัวนั้น มันนี่มันกลับได้แต่63นี่ล่ะมันกลับได้ตัวเดียวแบบนี้ล่ะ
ครับ
ตัวที่เขาคัดเน้น ว่ากระเต็มสิมีอยู่3คู่นั่นบ่ล่ะ
ครับ
เขาเลยกลับให้เลย
อืม กลับให้เรียบร้อยก็เพิ่มมาอีกหางหนึ่งก็เป็นสี่หางบ่หลายดอกปูเลขสี่หางบ่หลายเฮ็ดจังไดก็บ่หลาย
เนาะทำนี้เนาะ ล่างอย่างเดียว
ครับผม
ไม่เกี่ยวกับบน
แต่ผมไปหลายวัดผมซื้อไว้หลายวัดก็หลายกว่านี้อยู่
เนาะ อันนี้ผู้ได้มั
มักสูตรเต็ม
กสุดเต็มมัน
ครับ
เท่ากับกลับความ
ครับ
นะ การเท่าหลักสิบมาบังคับมันก็จะมีแค่นี้ล่ะ
ครับผม
นะ เท่าเพื่อหลักสิบมันหลุดจังซี่นะ
ครับ
นี่ล่ะการมันบ่หลุดก็ดีอยู่นี่ โครงสร้างของมัน
อ๋อ
อยากให้มันเข้าไปตลอดเนาะเดินต่อ
ค่ะปู
ครับผม
เดินต่อตลอด
ครับ เอากันตัวบัดนี้
ปีใหม่ก็สิบ่
เนาะ
โชคบ่มันปู่ว่าฝันดีฝันว่างใดเนี่ยก็ค่ะ
ก็ฝันปกติเฮาเนี่ยล่ะ <laughs> เป็นธรรมดา
ฝันธรรมดา
ธรรมดาธรรมดา
บ่แม่นฝันพิเศษวันเถอะ
บ่ได้ฝันพิเศษ
ยังบ่ได้ฝันพิเศษครับ เอาอันชั้นตัวก็รบกวนปู่ซ้ำนี่ท่านตัวเนาะปู่เนาะครับผมอ่ะครับผมขอบคุณปู่หลายครับ
สาธุค่ะปู่ค่ะ
เจริญพร
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC คันนี้ก็เป็นเหล็กปูหรือว่าแนวทางของปู่40เนาะค่ะที่ให้มางวดถาม36งวดบ่มีหลุดเนาะค่ะเนาะ ก็ ให้มาล่างเน้นๆค่ะมื้อนี้เน้นเน้นให้เลยนะคะคือ6996นะคะ9707เลขแค่4หางค่ะแต่ที่ปู่เน้นๆให้เลยก็คือ97กับ07นะคะเน้นคือ7เนาะค่ะเนาะ วิ่ง7นะคะเน้นเน้นเน้น7หลักหน่วยเนาะค่ะ กะ ให้พ่อแม่พี่น้อง FC เฮาเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อมักกะจัดขัดกะผ่านนะคะ ใส่ดุลพินิจใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะใส่สติในการลงทุนเนาะค่ะเนาะ กะแคปหน้าจอกันไว้นะคะจะเอาไปพิจารณาไปวิเคราะห์เบิ่งเนาะค่ะ กะ อย่าลืมนะคะเพราะว่าเลขปู่เพิ่นกะเขามางวดที่แล้วเขามาตรงๆค่ะ ถ้าที่เทียบกันก็คือเขาทั้งบนทั้งล่างอะค่ะเพราะงวดที่แล้วให้ล่าง63นะคะ แอดคิดว่าแอดได้ท้ายถ้ำลงไปอยู่นะคะก็ลองไปย้อนเบิ่งคลิปหลังๆก็ได้ค่ะของปู่40เนาะค่ะเนาะ และเลขบน68นี่ปู่เพิ่นตัดออกว่าซั่นนะคะ กะ อย่าลืมไปจับลอตเตอรี่ไว้นะคะเพื่อเสี่ยงโชคเสี่ยงไส้รับ ทรัพย์รับโชคในปีใหม่ปี65นี่เนาะค่ะเนาะ ค่ะก็อย่าลืม แคปหน้าจอไว้นะคะแคปหน้าจอกันไว้นะคะจะมักกะจัดจวดจัดเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เฮาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ กะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกดกระดิ่งไว้จะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนกับทางช่องพิมพาโชคเนาะค่ะเนาะ พร้อมกับคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้หาคลิปดีๆใหม่ๆเด็ดๆให้ FC เฮาได้รับชมรับฟังต่อๆไปข้างหน้านำเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามรับชมคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ